ลูกต้องเลือกเส้นทางเดินชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะบัณฑิตแก้วเป็นได้เพียง2 ปีเท่านั้น ลูกรักในเส้นทางการสร้างบารมีมาก แต่ขณะเดียวกันก็กลัวการเป็นอุบาสิกา อย่ากลัวเลยลูกการเป็นอุบาสิกา เป็นภาวะอันสูง ดูอย่างคุณยายอาจารย์ที่จ๊ะ เป็นเส้นทางสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญมากๆการเป็นอุบาสิกาจะสร้างบารมีได้สะดวกสบาย ง่ายและเยอะ ง่ายได้เยอะ สร้างบารมีสะดวกสบายง่ายได้เยอะเพราะไม่มีพันธนาการของชีวิต สร้างง่าย ได้ เยอะง่ายสบายได้เยอะ นี่นะจ๊ะ มันไม่มีอะไรที่ลำบากใจหรอก ถ้าหากว่า เราดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณของอุบาสิกา จะมีความสุขทุกคืนวันเลยหลับตานั่ง ทำสมาธิ อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่าน ถ้าใจฟุ้งซ่านมันก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไร ใจมันก็จะอ่อนแอ ไม่มีกำลังที่จะไปต่อสู้กับ สิ่งที่เร้าใจ ซึ่ง สิ่งเร้าใจนั้นคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ของชีวิต มันมาใน รูปที่ดูหรูๆดูสุดสวย แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ดูแล้วดูงดงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย เพศนี้เป็นภาวะอันสูงอุบาสิกาแปลว่าผู้ อยู่ใกล้พระรัตนตรัย ใกล้สรณะที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดสิ่งอื่นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นลูกอย่าไปกลัวเลย สิ่งที่ควรกลัวคือ กลัวแต่การทำบาป กลัวแต่ผลของบาป ละอายแต่การทำบาปและกลัวต่อผลของบาป ผลของการกระทำทางกายวาจาใจแล้วมันมีวิบากนั่นแหละเป็นผล นั่นคือสิ่งควรกลัว กลัวไปอบายอย่างนี้ควรกลัวเห็นไหมจ๊ะ กลัวความทุกข์ทรมานของชีวิต แต่อย่ากลัวการเป็นอุบาสิกาเลย เพราะมีแต่เป็นทางมาแห่งบุญทุกวันทุกคืนทุกเวลาทุกอนุวินาที เป็นภาวะอันสูงส่งแม้แต่เทวดาก็ยังประคองอัญชลี บูชาชื่นชม มาอยู่ในเพศภาวะอันสูงทีเดียว อย่ากลัวนะลูกนะ ให้เดินเข้ามา เดินเข้ามาด้วยความองอาจ เธอบอกตอนนั้นเธอบอกความในใจ รักการสร้างบารมีแต่กลัวการเป็นอุบาสิกาแต่เพราะในสุดชั่งใจดูแล้ว ว่าแต่ชั่งข้างที่รักการสร้างบารมีมีมากกว่าความกลัว จึงตัดสินใจเข้า อบรมสมาธิ แก้ว แล้วเข้าอบรมบุคลากรใหม่ค่ะ ขอส่งกำลังใจให้นักรบใหม่แห่งกองนับธรรม สู้เถอะลูก ออกไปชีวิตก็ขาดทุนน่ะ ขาดทุน ชีวิตชาวโลกนี่ขาดทุนกันทุกวันนะ ไอ้เสมอตัวเนี่ยกับกำไรเนี่ยหายาก เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นเช่นนั้น เรามีบุญในระดับหนึ่งที่ เราได้หลุดพ้นจาก ภาวะนั้นมาแล้ว ถ้าเราหวนกลับคืนไปอย่างนั้น ชีวิตเราจะมอมแมมทีเดียว เหมือนตกไปในบ่อโคลนอย่างนั้น แล้วก็ทางโลกมันต้องไปตบไปตีกัน กว่าจะได้ทรัพย์มา สิ่งแวดล้อมนี่ มีแต่ ดึงให้ใจตกต่ำมันขาดทุนชีวิตกันไปทุกๆวัน และความตายไม่มีนิมิตหมายด้วยสิ ความตายก็ไม่มีนิมิตหมายเราจะตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็รักสิ่งใดเนี่ยสิ่งนั้นก็มักจะ ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาอะไรไม่ได้สิ่งนั้นก็ทุกข์อีก เพราะฉะนั้นนี่มันมีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นต้อง คิดให้ดีนะลูกนะ สู้เถอะลูก เมื่อไม่นานนี้